สวัสดีครับ สวัสดีครับ ส่งการบ้านนะครับ ตัดต่อกับมือถือนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเรื่องของเบอร์มงคล 7 ตัวท้ายนะครับ เป็นเลขโคดน้ำมันพรายนะครับ ความหมายของเลขโคดน้ำมันพรายนะครับ เดี๋ยวมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวจะมีอินโฟกราฟิกขึ้นมาให้ดูนะครับ ว่ากลุ่มเลขแบบนี้จะอยู่ในกลุ่มเลขน้ำมันพรายได้ยังไง ให้เรื่องอะไรและความหมายเป็นยังไงนะครับ วันนี้นะครับเป็นเบอร์นี้นะครับ เห็นกันไหมเอ่ยนะครับ เป็นเบอร์เติมเงินของระบบ dtac นะครับ หมายเลข 426 นะครับ 4262235 นะครับ ความหมายนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเจรจาเมตตามหาเสน่ห์นะครับ ให้รายละเอียดในเรื่องของพูดแล้วเป็นมหานิยมนะครับ ไปที่ไหนใครก็นิยมชมชอบนะครับ 26 ก็ให้เรื่องของผู้ใหญ่เอ็นดูเมตตานะครับขออภัยครับ 26 ให้เรื่องของคำพูดคำจาเข้าไปนั่งในใจคนนะครับ รายละเอียดนะครับคำพูดนี้เป็นศิลานีวาจาเอาจบเอาอกเอาใจนะครับ ใส่ใจในรายละเอียดนะครับคำพูดน่าทนุถนอมนะครับ และ 22 นะครับ ให้รายละเอียดเกี่ยวข้องกับเรื่องของความนุ่มนวลน่ารักนะครับ นุ่มนวลน่ารักน่าทนุถนอมโรแมนติกนะครับ ใจดีมีเมตตา เก่งในเรื่องของงานบริการนะครับ 35 นะครับให้เรื่องของอำนาจบารมีนะครับ ส่งเสริมในเรื่องของผู้ประกอบการนะครับ บุคลิกจะดุดันนะครับ มีอำนาจมีบารมี ผู้ใหญ่ส่งเสริมเมตตานะครับ ให้เหมาะสมมากสำหรับงานข้าราชการนะครับ งานที่ต้องใช้พลังในการเป็นผู้ประกอบการนะครับ ควบคุมดูแล control ลูกน้องนะครับ และเลข 23 นะครับ ให้เรื่องมหาเสน่ห์นะครับ เมื่อกี้ 4224 เป็นเมตตามหานิยม แต่ 23 เป็นเมตตามหาเสน่ห์นะครับ คนเข้าหาทุกเพศทุกวัยนะครับ ให้เรื่องนะครับ ให้เรื่องของคนเข้าหาทุกเพศทุกวัยนะครับ และเบอร์นี้นะครับ เป็นเบอร์มงคล 7 ตัวท้าย 3 ตัวหน้าไม่มีผล วันเดือนปีเกิดไม่มีผลนะครับ แล้วก็ผลรวมไม่มีผลนะครับ เบอร์แบบนี้นะครับหายากมากนะครับตอนนี้นะครับ ให้รายละเอียดเรื่องของเงินนะครับ เงินไม่ขาดมือนะครับ เพราะว่าเลข 426 นะครับ เป็นเลขน้ำมันพราย เป็นชุดเลข 3 ตัวน้ำมันพรายนะครับ 223 ก็เป็นเลขมหาเสน่ห์โคตรน้ำมันพราย กลุ่มเลขน้ำมันพรายนะครับ ในเบอร์นี้มีทั้ง 426 นะครับ 223 นะครับ เป็นเลขโคตรน้ำมันพรายอยู่ในเบอร์เดียวกันหมดเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อผมได้ที่นะครับ ตามภาพเลยนะครับ 0643241519 นะครับ Line ID นะครับพดุงศักดิ์639 นะครับ แล้วก็ YouTube นะครับ ตอนนี้ผมมีเบอร์ แล้วผมจะเอาไปบรรยายลงไว้ในนั้น เพื่อจะให้ความรู้กันนะครับ เลขนะครับ LEK นะครับ DD519 นะครับ ก็วันนี้นะครับ ตั้งใจมาทำการบ้านนะครับ เป็นคลิปแรกในชีวิตที่ตัดต่อกับ KineMaster นะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ